ชัยธวัชคาดได้ข้อสรุปตำแหน่งประธานสภากลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับหลังกกต.รับรองสสชี้ว่ารัฐบาลแห่งชาติไม่ใช่ทางเลือกการเมืองขณะนี้เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจิรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับนายชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรว่ายังไม่ได้ข้อยุติแต่ว่าพรรคก้าวไกลตั้งเป้าไว้ว่าภายในกลางเดือนมิถุนายนนี้จะได้ข้อยุตินะครับเนื่องจากว่าเป็นไปได้ที่กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งได้เร็วพร้อมกับระบุว่ากระแสข่าวว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะนั่งตำแหน่งประธานสภายังไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับทั้งนี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยต่างมีเหตุผลของแต่ละพรรคนะครับที่จะเสนอคนของตนเองเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเชื่อว่าการพูดคุยกันในรายละเอียดในการทำงานร่วมกันน่าจะได้ข้อยุติภายใน2สัปดาห์นี้ เลขาธิการพรรคก้าวไกลยังกล่าวถึงการพูดคุยกับสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีประกอบกับมีข้อเสนอเรื่องการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ นั้นก็คือว่าการพูดคุยกับสวนั้นเป็นในทางที่ดีครับแล้วก็เมื่อได้พูดคุยกันก็เป็นการลดกำแพงลงครับรวมถึงยังได้ตอบข้อซักถามหลายเรื่องที่สวมีความกังวลซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีที่พรรคก้าวไกลแล้วก็มีโอกาสชี้แจงด้วยส่วนข้อเสนอจากสวท่านหนึ่งเรื่องการตั้งรัฐบาลแห่งชาติถือว่าเป็นสิทธิ์ของสวแต่ว่าพรรคก้าวไกลมองว่าไม่ใช่ทางออกที่ดีครับพร้อมกับยกรัฐบาลที่ดีไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพรรคไหนที่ว่าเป็นแกนนำแต่ว่าควรที่จะมีฝ่ายค้านไว้คอยตรวจสอบถ่วงดุลเพราะว่าหากว่ารัฐบาลที่ไม่มีฝ่ายค้านก็สุ่มเสี่ยงกับการใช้อำนาจโดยมิชอบและก็เชื่อว่าข้อเสนอของสวไม่น่าจะหมายถึงการประเมินว่าไม่สามารถที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้พร้อมกับย้ำว่าการเจรจากับสวอย่างเป็นในทิศทางที่ดีขณะที่รัฐบาลแห่งชาติก็ไม่น่าจะเป็นทางเลือกในทางการเมืองหลังจากนี้และก็เท่าที่ได้ยินก็มีเพียงสวเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ทางด้านของนายชัยธวัชเนี่ยยังกล่าวถึงความเห็นของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีว่าหากว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอาจทำให้ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมทั่วประเทศว่าส่วนตัวในคิดว่าไม่น่าจะไปไกลขนาดนั้นครับและก็จนถึงขณะนี้ยังมีความมั่นใจว่าจะสามารถต่อสู้คดีได้ส่วนการฟอร์มครม.พิธาหนึ่งนั้นนายชัยธวัชก็กล่าวว่าการตั้งคณะทำงานเปลี่ยนผ่านจะนำไปสู่กระบวนการการแบ่งงานจนนำไปสู่การจัดสรรบทบาทของแต่ละพรรคว่าจะบริหารกระทรวงไหนอย่างไรบ้างคาดว่าในช่วงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีน่าจะมีความชัดเจนเรื่องครม.แต่ว่าส่วนตัวคาดว่าแต่ละพรรคก็จะมีความชัดเจนเรื่องของตัวบุคคลหลังการโหวตเลือกนายกนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่วงข่าวของไทย PBS รวมถึงสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย PBS News ด้วยนะครับ